สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำเมนูย้อนวัยเด็กนะคะ นั่นก็คือมะยมเชื่อมค่ะ สูตรคุณยายอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ใส่น้ำปูนใส รสชาติเปรี้ยวหวานชื่นใจเลยนะคะ เนื่องด้วยว่า มะยมของคุณยายเนี่ยต้นนี้ดกมากเลยนะคะ แหงนขึ้นไปเนี่ยมันมือมากเลยค่ะ เราจึงใช้ให้น้องนะคะ ขึ้นไปสอยมะยมลงมาค่ะ เราจะเลือกมะยมที่ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ รออยู่ด้านล่างนะคะ มะยมก็ร่วงลงมาเราก็หาเสื่อหาผ้ามาปูรองนะคะ เพื่อที่ให้เขาไม่เปื้อนนะคะ หลังจากเก็บมะยมได้พอประมาณนะคะ เราก็จะนำมะยมมาคัดแยกค่ะ คัดลูกใหญ่ไว้ตามลูกใหญ่นะคะ ลูกเล็กเราก็จะแยกไว้ต่างหากค่ะ คุณยายบอกว่าถ้าเรานำไซส์เท่าๆกันมาเชื่อมนะคะ จะทำให้ดูสวยน่ารับประทานค่ะ ส่วนลูกเล็กเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะ คัดแยกแล้วก็เชื่อมเป็นสองรอบค่ะ พอได้มะยมลูกสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างประมาณ หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ พอล้างจนสะอาดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นเทคนิคของคุณยายค่ะ เราจะนำมะยมมาคลึงกับเขียงแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะไล่ให้น้ำใน มะยมออกมานะคะ น้ำเปรี้ยวๆเนี่ยเขาจะออกมาข้างนอกค่ะ แล้วผิวมะยมเนี่ยเขาจะนุ่มนะคะ เวลาเราเชื่อม น้ำตาลก็จะรัดมะยมของเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปใส่หม้อตั้งไฟแล้วก็เชื่อมกันเลยค่ะ โดยมะยมประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายห้าร้อยกรัมค่ะ เราจะเชื่อมด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ คุณยายบอกว่าถ้าอยากให้มะยมลูกสวยไม่แตกไม่เละนะคะ ให้แช่น้ำปูนใสก่อนนำมาเชื่อมประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เติมดอกเกลือนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าปุ้ยใจร้อนนะคะ ปุ้ยอยากทานเร็วๆนะคะ ก็เลยไม่ได้แช่น้ำปูนใสค่ะ ตอนนี้น้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วนะคะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วก็เดือดดีแล้วเนี่ย น้ำมะยมเขาก็เริ่มออกมานะคะ ก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายเยอะๆนะคะ เขาเริ่มรัดแล้วมะยมก็เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ พอเราเคี่ยวจนแห้งแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสีแดงอัตโนมัติเลยค่ะ แต่อันนี้คือไม่ค่อยถูกใจคุณยายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณยายบอกว่ามันเละ แต่สำหรับปุ้ยเนี่ย ปุ้ยชอบทานมากเลยค่ะ อร่อยเปรี้ยวหวานพอดีเลย ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ